เมนูนี้พอได้ไหมครับ และอีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่งนี้ Capture หน้าจอนะครับ Dimension Reduction Vector
เออ
นะครับ สมมุติ ลากยาวๆนะครับ เลือก Negative รู้สึกว่า เอส พี เอส ของอาจารย์ไปเสร็จแล้วนะครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะอ่าครับ ที่สำคัญคือไอ้ตัวนี้ครับ rotation การหมุนแกนเนี่ย ให้เลือกเลือก Varimax นะครับ อ่า พอดี เอส พี เอส อาจารย์น่าจะเดี้ยงไปแล้ว เดี๋ยวขอลบอันอื่นก่อนออกมาแล้ว
มาแล้ว
นะครับ rotation หมุนแกนเลือก Varimax ก็ได้นะครับ ให้แสดง loading plot ก็ได้
อืมอืม
ถ้าจะให้สะดวกในการดูอย่าลืมกดนี้นะครับ เรียงตามขนาด แล้วก็อันนี้จะเป็น
อืม
จุดสามห้าแต่ค่าไหนสูงกว่าจุดแปดห้านะครับ
อืม
เราจะเรียกว่าเกิดปัญหา multicollinearity ครับ ก็คือตัวแปรมันคือสิ่งเดียวกัน เพราะมีความสัมพันธ์กันสูงมากกว่า ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ อันนี้ลองเอาข้อคำถามเนี่ยครับ มาใส่เป็นชุดเดียวกัน แล้วก็ลองให้มันจัดกลุ่มนะครับ แล้วก็เราสังเกตนะครับว่า เอ๊ะ มันก็อยู่ในหมวดเดียวกันได้นะครับ ก็คือไอ้ตัวอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็ลองวิเคราะห์ของเรานะ เมื่อกี้อาจารย์เลือกแบบข้ามหมวดดีกว่า เลือกแบบข้ามหมวดก็คือเอาตัวแปรของชุดอื่นมา เพื่อได้เห็นความแตกต่างนะครับ Rotation Option โอเค โอเคครับ อันนี้ลองใส่แปลไปมานะ รู้ไหมครับ เขียนนักศึกษาไว้นะ แล้วก็เขียนข้อมูลของนักศึกษาด้วย แปลว่าข้อมูลนี้ครับมันสามารถพยากรณ์หรืออธิบายความสัมพันธ์ได้ร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ครับ แสดงว่ามันสามารถอธิบายได้ถูกต้องมากกว่าการโยนเหรียญหัวก้อยนะครับ ถ้าโยนเหรียญหัวก้อยเนี่ย มันจะอธิบายก็คือถูกผิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้แสดงว่าสามารถอธิบายได้ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด
ถือว่าแม่นยำ
แล้วก็ตัวแปรนะครับ ถ้าจะจัดกลุ่มตัวแปร ควรจะแยกเป็นสองกลุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟดู มีตัวนี้ที่มันหลุดกลุ่มมานิดนึง แล้วก็ตัวนี้ที่มันหยุดหลุดกลุ่มนะครับ
อืม
อันนี้สามารถรวมเป็นกลุ่มเดียวกันได้นะครับ ถ้าจะตัดก็คือตัดตัวนี้กับตัดตัวนี้ออก ตัวนี้สามารถกรุ๊ปเป็นกลุ่มเดียวกันได้ และกลุ่มตัวนี้ครับ สามารถอธิบายหรือการพยากรณ์ข้อมูลได้จุดแปดไอ้จุดหกหนึ่งนะครับ ทีนี้ นักศึกษาลองนะครับ ลองไปเล่นกับข้อมูลตัวเอง ไม่ซีเรียสเรื่องของถูกผิดนะครับ แค่อยากให้นักศึกษาได้ลองแล้วก็ ทำตัวสถิติ ข้อมูลใดที่เขาคัดออกอะเขาใช้วิธีนี้ในการคัดข้อมูลออก
อืม
อะไรที่ใช้ในการพยากรณ์และค่าที่เขาจะดูว่า เอ้ย โมเดลเนี้ยของเราอะ พยากรณ์ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ มากกว่าการทอยลูกเต๋าเหรียญ ครับ